สวัสดีครับ คลิปนี้เกี่ยวกับการสร้าง ASEAN Patent Examination Corporation นะครับ หรือ ASPEC นะครับผม ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้กดไปที่เมนูคำขอเพิ่มเติมครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาครับ ในกลุ่มแบบฟอร์มเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปที่ตัวเลือกที่ สี่ ครับ ASPEC หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะให้ใส่หมายเลขคำขอครับ ให้เราใส่หมายเลขคำขอลงไปนะครับ เมื่อเราทำการใส่หมายเลขคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดสร้างเอกสารครับ เมื่อเรากดสร้างเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูจะพาเข้ามาจะพาเราเข้ามาที่หน้า ASEAN Patent Examination Corporation นะครับ หรือ ASPEC นะครับ โดยจะแสดงรายละเอียดดังนี้นะครับ โดยในรายละเอียดส่วนแรกนะครับ จะเป็น name of applicant นะครับผม หรือจะเป็นแสดงชื่อของผู้ขอนั่นเองครับ และต่อมาในส่วนที่สองนะครับ จะเป็น utilization นะครับผม of ASPEC นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตารางส่วนที่สองนะครับ จะมีรายละเอียดดังนี้ครับผม ในส่วนแรกจะเป็น participating นะครับผม ASEAN Number State นะครับผม สอง จะเป็น document form นะครับ สาม จะเป็น corresponding patent application number นะครับ ไอ พี Office และตัวที่สี่นะครับจะเป็น priority patent application number นะครับ where applicable นะครับ ตัวต่อมาจะเป็น document to be used in นะครับ และตัวสุดท้ายจะเป็น patent application number of the เอ เอ็ม เอส ไอ พี Office นะครับ where ASPEC is requested นะครับผม และในส่วนที่สามนะครับ จะเป็นในส่วนของ request form พี ซี ที ASPEC on ASPEC ซี เอ เอ็ม Pilot Program นะครับผม ในส่วนนี้จะมีตัวเลือกให้เรา สาม ตัวเลือกนะครับผม และต่อมาจะเป็นรายละเอียดในส่วนที่สี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น remark นะครับ ให้ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมครับผม และตัวที่ส่วนที่ ห้า จะเป็น name as signature นะครับ อันนี้จะเป็นช่องสำหรับลงชื่อเจ้าหน้าที่และ data นะครับ จะเป็นวันที่ดำเนินการครับผม เมื่อเราใส่ข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกดที่บันทึกคำขอ เพื่อบันทึกคำขอของฉันหรือ My Task หรือกดย้อนกลับได้นะครับ หรือสามารถกดส่งคำขอได้ครับ
เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลในเอกสารไฟล์ พี ดี เอฟ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราสามารถกดปุ่มยกเลิกหรือกดปุ่มส่งคำขอได้นะครับผม ให้เรากดปุ่มส่งคำขอได้เลยครับ เมื่อเรากดปุ่มส่งคำขอนะครับ ระบบจะแสดง pop-up ขึ้นมา ให้เราได้ใส่รหัสผ่านนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เรากดยืนยันเพื่อยืนยันคำขอนะครับ สามารถกดยืนยันได้เลยครับ เมื่อกดยืนยันแล้วนะครับผมระบบจะแสดง pop-up ขึ้นมาให้ท่านได้ทราบว่าท่านได้ทำการส่ง ASPEC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราสามารถกดกลับไปที่หน้าส่งคำขอของฉันหรือ My Task ได้นะครับ
เมื่อเราเลือกที่เมนูคำขอของฉันหรือ My Task นะครับ เราสามารถกดมาดูเอกสารคำขอที่เราได้สร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ได้ครับ โดยโดยเอกสารจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ขอบคุณครับ